สวัสดีค่ะ แม่หมอนจะคั้นส้มผักเสี้ยนเด้อ
ครับ สวัสดีครับผู้รับชมนิคมออนทัวร์ท่านครับ
<laughs> ส้มผักเสี้ยน
วันนี้มาดูสูตรแม่หมอนส้ม คั้นส้มผักเสี้ยนนะครับส้มผักเสี้ยนอ้าวใส่เกลือไปแล้วนะครับ
ส้มผักเสี้ยน
ผักเสี้ยนนี่อยู่ที่ไหนครับแม่
เอามาแต่บ้านหนองเตย
เขาปลูกไว้ในสวนเขา
ปลูกไว้ในสวน
ญาติเอามาให้อีกแล้วครับ มีแต่ของฟรีนะครับ ลักษณะการคั้นเหมือนกับคั้นผักกาดคั้นส้มผักกาดที่เราดูไปแล้วจากคลิปก่อนหน้านู้นไหม
เหมือนกันล่ะท่านผู้ชมเหมือนกันเลย
โอ้เหมือนกันเลย อันนี้เราผ่านการล้างแล้วก็มาใส่เกลือแล้วก็มาคั้นเหมือนกันนะครับ ผักเสี้ยน
ภาษากลางที่เรียกไง
ก็เรียกผักเสี้ยนนี่แหละ
อ๋อผักเสี้ยนนะครับ
ส้มผักเสี้ยน
ผักเสี้ยนส้มผักเสี้ยนนี่มันก็คนละรส
ส้มผักเสี้ยน
คนละรสกับผักกาด มันก็อร่อยเหมือนกัน
ครับ ลักษณะการคั้นส้มนี่ก็มีหอมแดงใบหอมนะครับ ที่คั้นได้แล้วก็ผักกาดแล้วก็ผักเสี้ยนแล้วก็ผักอย่างอีกแม่ที่ทำได้
กะหล่ำปีก็ผัดมันได้
ก็กะหล่ำปีมันต้องบีบแบบนี้ไหมต้องคั้นแบบนี้ไหม
นะครับ
แบบนี้
คั้นเหมือนกันบอก
คั้นเหมือนกัน ผักคะน้า
ผักคะน้าคั้นไม่ได้
คั้นไม่ได้
กินผักเสี้ยนออกแล้วนะครับ นี่เราได้มาประมาณ กิโลกว่าๆญาตินะครับให้มา การคั้นก็เหมือนกับผักกาดนะครับ ที่เรา เคยดูไปแล้วนะครับ ลักษณะ
ไปหาหม้อใหม่มา เพื่อ เอาหม้อใหม่มาใส่
แม่บอกให้เอาหม้อมาแล้วนะครับ ก็ใส่เกลือแล้วก็นวดไปเรื่อยๆเหมือนกันกับ ผักกาดนะครับ แต่นี่ก็คือใส่คั้นไปเรื่อยๆจนผักมันยุบตัวลงนะครับ
อันนี้มันได้เล็กมันไม่เยอะ ผักกาดมันเยอะ
ผักกาดมันจะก้านมันจะโตนะครับ มันก็จะได้เยอะปริมาณมันก็จะเยอะอันนี้
เอามาเยอะกว่ากัน
กินกับลาบกินกับน้ำจิ้มลาบจิ้มแจ่วได้หมดนะครับ อันนี้กี่วันกินได้ครับ เจหมอน
พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็กินได้
กินได้เท่ากับผักกาดเลยครับอ๋อกินได้เท่ากัน
กินได้เท่ากัน
พรุ่งนี้ก็กินได้นะครับ นี่ผักสดๆเลย
พรุ่งนี้ก็กินได้แต่มันไม่เปรี้ยวมาก
ครับเหมือนเดิม
มันยังไม่เปรี้ยว
ถ้าชอบเปรี้ยวก็ต้องรออีกประมาณ2วันแต่ถ้าชอบแบบพอดีพอดีก็วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็กินได้แล้วนะครับ
ไม่เปรี้ยว กินได้เลย
เอา กะละมังใส่ ด้านล่างแล้วก็รองด้วยกระด้งก็เอาผักมาลงแล้วก็เอาเกลือโรยแล้วก็คั้นเลยทีนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ ครับเราก็จะใส่ข้าวสวยนะครับ เพื่อลงไป
อย่าใส่เยอะอันนี้มันเล็กอันนี้มันน้อยใส่น้อยๆก็ได้
ให้มันเป็น ข้าวสวยเพิ่มความเปรี้ยวนะครับนี่ มาแล้ว ก็คั้นไปเรื่อยๆนะครับจนเข้ากัน ยายหมอนเริ่มเหนื่อยนะครับเมื่อกี้ <laughs> คั้นใช้เวลานานอยู่เพราะว่าผักเสี้ยนก็มีความแข็งแล้วก็มันจะเหนียวกว่าผักกาดนะครับ เรียกว่าใช้แรงเยอะ
ก้านมันแข็ง
ครับ ครับก็
มันเหมือนผักกาด
ถือว่ามาผมก็มาขอสูตรยายหมอนนะครับเพราะว่าไม่เคยทำให้แม่ทำให้ดูก่อนต่อไปก็จะ ให้เฟื่องทำนะครับก็ เพื่ออันนี้เป็นแบบอย่างที่เราทำเป็นแบบไว้แล้วก็เราจะทำกินเองนะครับต่อไป คัดจมูกนี่ไม่ใช่อะไรครับกลิ่นของผักนะครับ
กลิ่นของผักมันฉุนขึ้นดัง
ครับ พอเสร็จแล้วแม่ก็จะมาคั้นให้มันสะเด็ดน้ำนะครับเหมือนกับ บิดผ้านั่นแหละครับ ให้น้ำออกให้หมด
บีบออก
เราก็จะมาแช่น้ำเกลือนะครับ
บีบอันขมมันออกน้ำขมมันออก
ก็จะแช่น้ำเกลือลักษณะการคั้นก็เหมือนผักทุกอย่างก็คั้นแบบนี้นะครับคั้นผักกาดคั้นหอมก็จะคั้นแบบนี้นะครับ น้ำก็เป็นน้ำที่น้ำฝนนะครับกรองมานะครับอย่างดี
เวลาเป็นก็กินน้ำได้ทานน้ำได้มันเปรี้ยวอร่อย บางคนก็ชอบ กินน้ำด้วย ไม่ใช่กินแต่ผัก ผักกาดก็เหมือนกันกินน้ำด้วย
เราแช่น้ำเกลือ แช่น้ำฝนลงไปก่อนแล้วก็ โรยด้วยเกลือนะครับก็จะเป็นเหมือนกับการแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ นะครับถ้าหากอยากกินนานๆก็ เวลาให้มันเปรี้ยวนิดนึงก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับถ้าอยากได้กินนานๆน้ำผักนะครับเขียวๆอย่างเงี้ยคือผัก เรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้ก็กินได้นะครับสูตรส้มผักเสี้ยนยายหมอนขอบคุณนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ